กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าค่ะ ครั้งที่แล้วมากราบหลวงตาหลวงตา ให้การบ้านไปพิจารณาดูใจอะค่ะแล้วก็ทำใจให้สงบนะเจ้าค่ะ ก็ไปสังเกตมาก็ เห็นความอยาก ที่จะอยากได้นิพพานซึ่งก็ไม่มีความเข้าใจที่ถ่องแท้ว่านิพพานจริงๆคืออะไรซึ่งจริงแล้วก็อยู่ในปัจจุบันขณะอยู่แล้วเจ้าค่ะเห็นความ ยึดมั่น นะคะแล้วก็ เห็นความทุกข์ที่ตัวเองยึดเอาไว้เจ้าค่ะแล้วก็ พยายามที่จะเข้าไปจัดการอารมณ์ต่างๆแล้วก็เห็นตัวเองที่เข้าไปจัดการในสิ่งต่างๆเจ้าค่ะ ก็ บางทีก็เข้าไประลึกรู้ได้แบบอัตโนมัติแต่บางทีเราก็เอาตัวเราเข้าไปรู้เจ้าค่ะ หลวงตามีอะไรแนะนำไหมเจ้าค่ะ
เครียดนะเครียดข้างใน เครียดใน หมอนิเวศว่าไงเนี่ย ไหนเช็คตรวจสอบเครียดทำไมเครียด
กลับขอโอกาสหลวงตาครับก็กลับขอโอกาสก่อนจะ
เช็คตรวจสอบว่าทำไมเครียดแล้วจะแก้ไง
ท่าน
ไอ้ ชีปุ๊กออกมาช่วยกันชีปุ๊กมาช่วยหมอนิเวศอีกคนมา ฝึกหัดพวกเราไปด้วยฝึกหัด อาจารย์ด้วย เรียกอะไรนะแพทย์ intern
ครับ
ฝึกหัดแพทย์ intern ไปพร้อมกับหมอใหญ่
ก็ขอโอกาสนะครับ คื
ตั้งนี้หมอตั้งนี้
อลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับพฤติกรรมในจิตที่เกิดขึ้นที่บอกว่า
นั่งรอ นั่งรอ
มีตัวเรา มีความ เขาเรียกว่า อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้ ในความเป็นจริงอ่ะก็คือสิ่งเหล่านี้ มันเป็นพฤติกรรมของจิตเรา การที่มันจะมีพฤติกรรมแบบนี้ออกมาได้เนี่ย มันจะมีผู้อยู่เบื้องหลัง ถูกไหมความเครียดที่องค์ตาท่านว่าคุณมีความเครียดอยู่ในใจ ก็คือมันมีตัวคนคนหนึ่ง ที่อยากจะได้บางอย่างสำลิดผล ถูกไหม ก็คือตัวเรานั่นแหละเอาว่ากันตรงๆคือมีอัตตาตัวตนอยู่ในใจที่อยากจะให้มันเป็นอะไรตามที่เราปรารถนาตามที่เราต้องการตามที่เราเรียนมา โดยหวังว่าถ้าเราสามารถจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ หรือเข้าใจมันได้ เราก็จะเป็นอะไรบางอย่าง ซึ่งอะไรบางอย่างเนี้ยในใจเราก็คือว่ากันเหมือนกับทุกคนอยากได้คือนิพพาน หรือสุญญตาหรือเป็นอนัตตาใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วเราต้องกลับมาดูว่าพฤติกรรมแบบนี้ที่เราทำแบบเนี้ย มันผิด มันไม่ใช่ มันผิดตรงไหนล่ะ ผิดตรงไหนมันผิดจากธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเนี่ยมันมีแค่สองอย่าง อย่างที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเป็นธรรมชาติฝ่ายที่เรียกว่าสังขาร ไม่ว่าเราเห็นอะไรมันเกิดดับแล้วเราพยายามไปแก้ไขมัน ตรงเนี้ยมันเป็นสังขารเป็นพฤติกรรมของสังขารทั้งสิ้น ถามว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มีอยู่ที่เรียกว่าศูนย์อันเนี้ยที่เราใช้คำว่าหนึ่งเป็นพฤติกรรมที่เรากระทำด้วยตัวเราหรือด้วยขันธ์ห้าอะไรก็ทำมันเป็นหนึ่งเป็นสังขารปรุงแต่ง แต่ธรรมชาติมันมีสองสิ่ง คนมักจะลืมเสมอๆว่ามันมีธรรมชาติอีกสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่าใจ หรือพุทธะ มันจะอยู่คู่กับไอ้ธรรมชาติที่เราเกิดประสบอะตลอดเวลาแต่เราจะลืมสิ่งนั้นไปตลอดเวลาคือลืมใจว่าความจริงอะสิ่งเหล่านี้ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันน่ะไม่ว่าตัวเราที่อยากจะให้มันเป็นอะไร ผู้อยู่เบื้องหลังที่อยากจะให้เป็นอะไรเนี่ย มันใช่ใจไหม มันไม่ใช่มันไม่มีทางที่จะทำสังขารปรุงแต่งแล้วให้เป็นใจ เปรียบเสมือนหนึ่งเนี่ยที่หลวงตาท่านชอบเปรียบเสมือนเสมอเสมอก็เหมือนท้องฟ้าเนี่ยเป็นใจ แล้วที่คุณทำอยู่คือนก คุณจะทำนกตกแต่งนกบินให้ไกลบินให้แข็งแรงบินให้สุด ขุดให้ถึง จะเป็นฟ้าได้ไหม ไม่ได้ เป็นเพราะเราไม่เข้าใจว่าธรรมชาติของสังขารปรุงแต่งเนี่ย คือแบบนี้ เราไม่รู้จักมันเราก็เลยหลงเอาตัวเราไปทำไปแก้ไขปรับแต่ง แต่แท้จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันในขณะปัจจุบันเนี่ยมันคือพฤติกรรมของสังขารปรุงแต่ง เป็นพฤติกรรมสังขารปรุงแต่งที่มีอวิชชา คือความไม่รู้แฝงอยู่โดยคิดว่ามันมีตัวเราที่สามารถกระทำได้ ทั้งที่ตัวเรามันก็ไม่ได้มีอยู่จริง แม้แต่พฤติกรรมที่มีตัวเราแฝงอยู่มันก็ไม่ได้มีอยู่จริงเพราะพฤติกรรมที่มีตัวเราแฝงอยู่เดี๋ยวมันก็หายไป มันก็เหมือนนกที่บิน ไม่ว่าจะนกแก้วนกอะไรนกพิราบบินมามันจะเป็นนกแก้วนกพิราบมันบินมาแล้วก็ต้องบินไปในท้องฟ้าแต่ถามว่าท้องฟ้าทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรท้องฟ้าเพียงได้แต่รู้ว่าเอานกบินมา แค่นั้นเองนั่นแสดงว่า ความผิดพลาดของเราก็คือเราไม่เข้าใจในสิ่งไม่รู้จัก ว่าอันเนี้ยคือสังขารแต่พยายามจะเอาสังขารน่ะไปเป็นใจ นี่คือความเข้าใจผิดโดยที่มีตัวเราอะ พอความเข้าใจผิดนี้เกิดจากการที่มีตัวเราลึกๆมีตัวเราลึกๆนั่นคืออวิชชา ตัวใหญ่คืออัตตาตัวตนซึ่งคิดว่ามันมีอยู่จริง เราเลยทำพฤติกรรมแบบเนี้ยออกมาตลอดเวลา แล้วทางแก้ล่ะถ้าถามมาอย่างนี้ต้องถามต่อว่าเราจะแก้ยังไง ถามว่าในเมื่อรู้ความจริงแบบนี้เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ยถ้าเราไปแก้ เราจะเป็นอะไร เราจะเป็นสังขารอีก เราจะแก้ไปปรับแต่งนกมันก็ยังเป็นนกอยู่ดี ถูกไหมมันไม่มีทางที่จะเป็นใจได้เลย มันไม่มีทางจะเป็นท้องฟ้าต่อให้ตกแต่งนกให้สวยงามขนาดไหนบินให้ไกลแค่ไหนมันก็เป็นเพียงได้แค่นก แล้วธรรมชาติของนกบินมาแล้วก็บินไป มันไม่มีทางเป็นท้องฟ้าได้ เห็นยังว่ามันผิดพลาดตรงไหนตรงที่เราเข้าใจผิด พยายามไปปรับแต่ง สิ่งที่มันเกิดดับ ให้มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดดับ ทั้งที่สิ่งที่ไม่เกิดดับ มันมีของมันอยู่แล้ว มันไม่ต้องการใครช่วยเหลือ ไม่ต้องการมีใครพยายามไปช่วยปรับแต่งอะไรให้มันเป็น ท้องฟ้ามันเป็นของมันอยู่แล้ว พุทธะมันมีของมันอยู่แล้วใจอ่ะมันมีของมันอยู่แล้ว อย่าลืม ที่เราปฏิบัติแบบเนี้ยส่วนใหญ่คือลืม ว่าธรรมชาติมันมีอีกสิ่งหนึ่ง แล้วสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญซะด้วย สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราในอนันตจักรวาลที่เราผ่านมาเราไม่เคยได้รู้จักพุทธะ วันนี้เรามีโอกาสได้รู้จักพุทธะ แต่เราก็ยังไปเชื่ออัตตาตัวตนเหมือนเดิมเหมือนกับภพชาติที่เราผ่านมาตลอดเวลา ถ้าเราเชื่อมันเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องเหมือนเดิม เราก็ต้องไปเข้าไปสู่วงจรปฏิจจสมุปบาทเหมือนเดิม ถูกไหม นะก็ให้เข้าใจใหม่ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคืออะไรให้รู้จัก ไม่ได้ต้องแก้ไขให้รู้จัก เมื่อรู้จักมันจะรู้แจ้ง มันไม่มีเคยหรอกว่ารู้จักแล้วแก้ไขมีไหม ไม่มีมีแต่รู้จักแล้วรู้แจ้ง มันไม่มีรู้จักเอาแล้วไปทำอะไรไม่มีแค่รู้จักรู้จักมันเป็นอะไรมันก็จะแจ้งขึ้นมามันก็จะค่อยๆแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเพราะว่าด้วยอาสวะนุสัยของเราอะ ด้วยคนที่ชอบคิดบางคนชอบหาเหตุผล บางคนชอบยึดความว่างมันเป็นอาสวะนุสัยเดิมที่มันมีมา ข้ามภพข้ามชาติ และไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย ความรู้สึกการคิดวิเคราะห์หาเหตุผลหาอะไรเราก็เชื่อมันตลอดเวลาเพราะว่าอะไรในโลกอ่ะเราใช้มันแล้วเราสำเร็จแต่ความจริงคิดให้ดีว่า ไอ้ตัวมันที่เราคิดไม่ว่าจะเป็นหลักการความคิดหลักอะไรมันไม่ได้เคยสำเร็จทุกครั้งบางครั้งมันก็ทำให้เราทุกข์ แต่เราก็ยังเชื่อมัน ก็ยังเชื่อมันเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน ผมคิดคำขึ้นเล่นๆว่าอันเนี้ยเป็นอัตตังสรนัง อัตตังสรนัง คือมีตัวเองเป็นสรณะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำตามที่ตัวเองคิด แต่ไม่เคยเป็นพุทธังสรนัง เวลาสวดมนต์ในพุทธังสรนังแต่เวลาทำมันมีแต่อัตตังสรนัง มันก็เลยไม่เจอพุทธังสรนังสักที เนาะ พอเข้าใจไหมไม่ทราบตอบกรอบคำถามหรือเปล่า
ทีนี้แบบบางครั้งเราก็เห็นอัตตาตัวตนเราเพราะมันโดนกระทบแรงใช่ไหมคะก็เห็นขึ้นมาแล้ว
ครับ
ก็พิจารณาไปตามสิ่งที่ปรากฏขึ้นในใจใช่ไหมคะ
สิ่งที่ปรากฏ
พอดีมันปรากฏเห็นเราเห็นอัตตาตัวตนเราขึ้นมาแล้วเรามีแล้วเราก็ยึดมันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะพิจารณาอะไรฮะ
ดูมันไป ตามธรรมชาติของมันใช่ไหม
จะดูมันทำไมฮะ
อันนี้ คุณหมอแนะนำเนี่ย
จะดูมันทำไมถามก่อน
ก็รู้จักเขา
ก็มันเกิดขึ้นแล้วไงก็รู้จักแล้วไง จะดูให้รู้จักมากขึ้น
ดูจนดับไป
จะให้รู้จักมากขึ้นจะได้เก่งขึ้น
ก็
ให้แม่นขึ้น
อาจจะใช่อาจจะใช่
แล้วใครต้องแม่น ใครอยากจะแม่น
ตัวเราอีกแล้ว
มันก็กลับไปใหม่ เห็นไหมมันละเอียดนะมันจะกลับไปใหม่เป็นตัวเราอีก แต่ตัวเราตัวเนี้ยจะดูเนียนๆไม่มีอะไรแต่มันเป็นตัวเรา
อย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเราควรจะหมายถึงนี่เราอีกแล้วหมายถึงว่า <laughs> ก็ปล่อยไป หมายถึงว่าจะเรียนรู้กับ สภาวะนี้อย่างไรดี
ถ้าเราจะเรียนรู้ของที่มันเกิดแล้วดับอ่ะมันต้องเรียนรู้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเค ไม่ต้อง
ธรรมชาติเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะเรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อใคร การที่เราเห็นว่ามันเกิดแล้วมันดับแล้วรู้จักมันรู้แก่ใจแล้วอันนี้คือการเรียนรู้แล้วนะ
อ๋อ
คำว่ารู้แก่ใจนี่คือปัญญาที่เรียนรู้แล้วบางคนไม่พอใจแค่นี้จะเรียนรู้อีกจะให้แบบแม่นๆแม่นๆรอบหน้าจะได้ไม่พลาด
อ๋อใช่
ใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่รู้แก่ใจแล้วอันนั้นอยาก
อันนี้เข้าไปจัดการ
มีตัณหา มีเข้าไปมีตัวเราเข้าไปจัดการแล้วเราก็ไม่เห็นเราคิดว่าทำแบบเนี้ยมันจะเก่ง แล้วสุดท้ายเราจะเป็นฟ้า ลึกๆเราจะสุดท้ายเราเป้าหมายเราคือฟ้าแต่ความจริงกับพฤติกรรมแบบเนี้ย เราชินมาตลอดเราเคยชินกับการใช้แบบนี้มาตลอด นึกออกไหมไอ้พฤติกรรมที่เคยชินนี่แหละอาสวะนุสัยมีทางเป็นอาสวะคุณอาสวะตัวเองคุณก็ อาสวะแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน เมื่อคุณอาสวะตัวเองคุณก็รู้จักมาแล้วก็สามารถจะพ้นอาสวะตัวนั้นได้ ด้วยญาณปัญญาด้วยความรู้แก่ใจ แต่ถ้าคุณไม่รู้อาสวะตัวเอง คุณจะพ้นมันได้ยังไง
เข้าใจค่ะ
จิปุ
กราบขอโอกาสหลวงตาขอโอกาสพี่หมอขอโอกาสทุกท่านค่ะ คือจริงๆพอเห็นพี่หมออธิบายเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกพี่เขาว่า เวลาเราฟังคนอธิบายอ่ะเราฟัง แต่ว่าเราใจเราไม่ได้ฟังเขาจริงๆแต่เราฟังบวกกับความรู้สึกว่า แล้วเราจะเอาความเข้าใจจากเขาอ่ะเอาไปทำยังไง คือเวลาเพราะนั้นเวลาเราฟังใครส่วนใหญ่เราจะฟังไม่จริง มันจะฟังแล้วก็บวกกับเป้าหมายที่เราต้องการจะไปถึง ซึ่งเราไม่รู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมที่ต้องการจะเอาความรู้เนี่ยแล้วไปทำให้ไปถึงอ่ะ มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน เราก็ทำอยู่อย่างนี้ตลอดคือมีเป้าอยู่ในใจ แล้วจะเอาความรู้ที่ได้เข้าไป เพื่อจะให้เราไปถึง เป้าหมาย อย่างทุกวันนี้ที่พี่ทุกข์อยู่นะเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ยังไม่นิพพาน พี่ยังเข้าใจไม่พอยังขาดเข้าใจตรงไหนอีกถ้าเราเข้าใจเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะ นิพพาน พอพี่รู้สึกแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยเป็นความทุกข์ที่สะสมในใจพี่เพราะมันเป็นเป้าหมายอยู่ข้างหน้าที่ณปัจจุบันเนี้ยพี่ยังไม่ถึง ตราบใดที่เรายังไม่ถึงเป้าหมายที่เราหวังไว้ความทุกข์จะยัง คงมีอยู่ในหัวใจตลอดเวลาค่ะ เราจะปฏิเสธไม่ได้มันจะกัดกินหัวใจเราอะอยู่ตลอดเวลา เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ถึง เรายังไม่เป็น แล้วเวลาเราฟังหลวงตาเราฟังครูอาจารย์ช่วยสอน เราก็รู้สึกว่าอะไรอะที่จะทำให้เราอะไปถึง อะไรความรู้ตรงไหนที่จะทำให้เราไปเป็น มันก็จะกลายเป็นปฏิบัติธรรมเพื่อไปถึงอนาคต อยู่ตลอดเนี่ยค่ะ แล้วความทุกข์อ่ะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันจะเป็นความทุกข์ที่อยู่ข้างในตลอด จะไม่มีวันที่ความทุกข์นี้จะหายไปค่ะ มันเป็นความเข้าใจผิด ที่ไปสร้างตัวเราไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไปสร้างเป้าหมายที่เป็นนิพพาน ที่เราจะต้องไปถึงไว้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราสร้างพฤติกรรมแบบนี้อยู่ในใจตลอดเวลา ตราบใดที่มันยังไม่เคยหยุดที่จะ เข้าไปกระทำตามอนุสัยแบบนี้ มันจะไม่เคยเห็นเลยว่าอะไรที่เอาปืนอะมาจี้หลังเรา อะไรที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ของเรา เราจะใช้ชีวิตอยู่บนความทุกข์ แล้วเราก็หมายว่า ถ้าเราไปถึงสิ่งที่เราไปถึงจะมีความสุข แต่จริงๆมันเป็นความทุกข์ตั้งแต่ในปัจจุบันขณะ แต่เรากลับนึกว่าความทุกข์นี้จะทำให้เราไปถึงความสุข ในวันข้างหน้าค่ะ การที่ปฏิบัติแบบเนี้ยมันจึงไม่มีวันที่จะหายทุกข์ได้ เพราะมันจะเป็นความทุกข์ทุกขณะจิตที่ยังไม่ถึง ทุกขณะจิตคุณจะอยู่ด้วยความทุกข์ตลอดเวลาค่ะ แต่ถ้ายังไงล่ะถึงเป็นวิธีแก้ทุกข์ คือจากเดิมเนี่ยถ้าเราพูดถึงคนไม่ปฏิบัตินะ เขาไม่มาทุกข์เพราะหานิพพานหรอกใช่ไหมคะ แต่เรานักปฏิบัติอ่ะเรามีความทุกข์มาก ทุกข์ที่เรายังไม่ ถึง ตอนนี้ความทุกข์เราเริ่มไม่ใช่ทุกข์กับเรื่องคนที่บ้านทุกข์กับเรื่องงานทุกข์กับเรื่องอะไรแล้วแต่เรากลับกลายมาเป็นความทุกข์ของเราคือเรายังไม่นิพพาน มันก็คือการทิ้งโลก เพื่อจะมาเอา ธรรม ความเข้าใจตอนแรกก็ไปนึกว่าการที่มาเอาธรรมนั่นแหละจะเป็นความพ้นทุกข์ แต่พอเราทำจริงๆแล้วเนี่ย เรากลับ มาทุกข์อีกเพราะยังไม่ถึงธรรมที่เราอยากจะได้ มันกลายเป็นปล่อยมือนึงมาจับ อีกมือนึงค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่จับไว้อะ ด้วยความยึดว่ามีเราและมีสิ่งที่เราจะไปถึงอะ มันเป็นสมุทัย เป็นสาเหตุของความทุกข์ พอเรามาเริ่มเห็นสมุทัยจริงๆเหมือนสมุทัยในใจพี่อะ กลับไม่ใช่เป็นความไม่เข้าใจความขาดความเข้าใจนะแต่สมุทัยมันกลับเป็น ความมีเป้าหมาย และเมื่อไหร่ที่มีเป้าหมายมันต้องมีใครคะ
ตัวเรา
ตัวเราเพราะไม่งั้นน่ะถ้ามีเป้าหมาย มันก็ย่อมมีผู้ที่ต้องการจะไปถึงเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมาย ผู้ที่จะไปถึงเป้าหมายก็ ไม่มีโดยอัตโนมัติ ตราบใดเนี่ยสังเกตในใจตราบใดที่ยังมีเป้าหมายตัวตนของผู้จะไปถึงเป้าหมายอ่ะ ย่อมมีค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เป้าหมายหายไป ตัวตนก็จะหายไป โดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจแบบนี้การปฏิบัติจะกลับด้านตลอดเวลา เราจะทำลายตัวตน เพราะเราคิดว่าถ้าเราทำลายตัวตนได้ทำลายความเชื่อว่ามีตัวตนได้ เราจะไปถึง นิพพาน ความเชื่อที่ฝังลึกในใจแบบนี้ มันจึงทำให้มีทั้ง ตัวตน และมีเป้าหมายมาด้วยกันค่ะ ปฏิบัติไปยังไงอ่ะก็ไม่ยังไงแบบนี้ ต่อให้คุณจะทำลายตัวตนแค่ไหนเพื่อไปถึงเป้าหมายอ่ะ มันทำลายไม่ได้ในความเป็นจริงเพราะเมื่อไหร่มีเป้าหมายย่อมมี ตัวตน เมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้ก่อนในใจเนี่ยใจมันจะเริ่มสงบลงเอง ความสงบลงของมันอ่ะไม่ได้เกิดจากการที่เราไปทำให้มันสงบ การที่เราไปบังคับมันด้วยความรู้การที่เราไปบังคับมันด้วยความเข้าใจ การที่เราไปบังคับมันด้วยความเห็นถูกการที่เราเอาความเข้าใจถูกใส่เข้าไปค่ะ เพราะการกระทำอย่างนั้นน่ะเพื่อที่จะเซิร์ฟตัวเราให้ไปถึงอะไรอ่ะ แท้จริงมันก็ยังเป็นเหตุของความทุกข์ อยู่ดีค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ใจเริ่มเข้าใจความจริงแบบนี้เนี่ย ความทะยานอยากที่จะเอาตัวเราอ่ะ ไปดิ้นรนค้นหานิพพาน ออกจากความทุกข์ออกจากครอบครัวเพื่อไปถึงนิพพาน ความทะยานอยากมันจะลดลงไปเอง ขณะจิตใดที่ความทะยานอยากแบบนั้นลดลงไป ความสงบใจก็เกิดขึ้นในขณะจิตนั้นเลย ความสงบใจที่เกิดขึ้นในขณะจิตนั้นมีประโยชน์อะไร ขณะที่สงบใจอ่ะ มันก็คือธรรมชาติอ่ะเขาจะรันของเขาอ่ะไปเอง ธรรมชาติของสังขารก็เกิดขึ้นมาเองแล้วเปลี่ยนไปเอง เกิดขึ้นมาในไหนล่ะเกิดขึ้นมาจากใจที่เขาไม่มีอะไร แค่เราหยุดน่ะ ที่จะไปตามตัณหา ตอนนั้นใจเขาก็เรียนรู้สัจธรรมแล้วค่ะ ใจน่ะเขาเป็นผู้เรียนรู้สัจธรรมเอง ไม่ใช่เราอ่ะต้องเอาเราย้อนไปสอนให้รู้สัจธรรมอีก เมื่อใจที่หยุดเนี่ยในขณะจิตนั้นๆน่ะมันคือการเรียนรู้สัจธรรมแล้ว และนั่นน่ะคือความจริงของธรรมชาติที่ไม่เคยมีตัวตนของใคร อยู่ในความจริงนั้นน่ะอยู่แล้วค่ะ แต่เพราะเราดิ้นรนมากเกินไป เอาตัวเราทะยานอยากมากเกินไป เอาตัวเราอ่ะอยากจะหนีออกจากอะไรมากเกินไปค่ะ มันจึงไม่มีเวลาเลยที่จะสงบลงได้ ให้ธรรมชาติอ่ะเขาเรียนรู้กันเอง ทำงานกันเอง เป็นธรรมชาติของเขาเอง อย่างนั้นอยู่แล้ว เมื่อใจมันเรียนรู้สัจธรรมความจริงของมันเองเนี่ยค่ะมันจะปล่อยคือความที่ใจเขาไม่เคยทำอะไรเนี่ย เขาจึงไม่เคยมาบังคับสังขารอยู่แล้ว เหมือนพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยความคิดนึกตึกตองปรุงแต่งที่ขึ้นมาน่ะ ใจอ่ะเขาไม่เคยมาบังคับมันอยู่แล้ว มันเกิดแล้วก็หายไปในธรรมชาติที่ไม่มีอะไร อยู่แล้ว นี่คือความจริงของธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ เมื่อเข้าใจความจริงได้แบบนี้ในทุกปัจจุบันขณะเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เผลอดิ้นรน มีความทุกข์จากการมีตัณหาเข้ามา ใจเขาก็จะรู้เองว่า อันเนี้ยมันเป็นความทุกข์มันเป็นความดิ้นรนมันเกินธรรมชาติ ใจนั่นเองแหละที่จะเป็นตัวปล่อยวางตัวนี้ โดยที่ใจน่ะเขารู้แก่ใจว่าอันนี้เป็นสังขาร การปฏิบัติแบบนี้มันจะคนละด้านกับการที่เราเอาตัวเราไปคอยบอกว่าเธอสังขารนั่นสังขารนี่สังขารอันนั้นก็สังขารอันนี้ก็สังขาร คือแค่เราทำแค่นี้เราจะรู้เลยว่าถ้าเราทำแบบนี้ใจเราจิตใจไม่เคยสงบหรอกเพราะจะนั่งคอยไปนั่งจ้อง ว่าเธอเกิดอีกแล้วเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ อันนี้เกิดแล้วก็ดับอันนี้เกิด ทำไมเราต้องไปดูของเกิดดับให้มันดับอีก ก็เพราะว่าเราอ่ะอยากจะได้รู้ว่ามันดับเมื่อเรารู้ว่ามันดับเราจะได้ปล่อย เมื่อเราปล่อยได้เราจะไม่ทุกข์เราจะนิพพาน คือเราก็ทำอยู่แบบนี้ค่ะโดยไม่รู้ว่าแท้จริงสิ่งเหล่านี้คือสาเหตุของความทุกข์ เมื่อใจมันเรียนรู้แบบนี้มันจะเริ่มรู้เองว่าความที่เราเอาตัวเราขึ้นมาเพื่อกระทำอะไรอ่ะ มันเป็นความเห็นผิด มันเป็นอวิชชา มันก็จะเห็นได้ว่าใจส่วนใจ สังขารส่วนสังขาร อวิชชาก็เป็นตัวต่างหาก ทั้งสามสิ่งอ่ะไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องเอาอวิชชาไปจัดการสังขาร แต่อวิชชาจะถูกเปลี่ยนเป็นวิชาเอง ด้วยปัญญาของใจ ที่ รู้ความจริงของสัจธรรมแบบเนี้ย ด้วยใจของเขาเองค่ะ มันก็คือความปล่อยวางจากใจไม่ใช่ปล่อยวางจากการกระทำอะไร ให้เป็นอะไร อันนี้คือเส้นทางเดินของการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ตามอริยมรรคนะคะ ไม่ใช่ถูกต้องตามความต้องการ ของเรา ค่ะ